I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ทางการแล้วแมนยูคว้าเซิร์กซีเสริมทัพรายแรกต้องบอกเลยนะครับว่าประเดิมรายแรกประจำช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำการเซ็นสัญญาโยชัวเซิร์กซีกองหน้าของโบโลญญาเข้าสู่ทีมได้ในราคา สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์นะครับและจะเซ็นสัญญากันจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าเข้ามาแบ่งเบาภาระของลาสมุสฮอยลุนและพวกเขาก็ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยถ้อยคำแรกของโจชัวเซิร์กซีในฐานะนักเตะปีศาจแดงเซิร์กซีได้กล่าวว่าหลังจากได้พูดคุยกันกับผู้จัดการทีมและฝ่ายบริหารของสโมสรแล้วผมรับรู้ถึงอนาคตของสโมสรแห่งนี้มันน่าตื่นตาตื่นใจมากผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นเพื่อช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ผมเป็นนักเตะที่กระหายในชัยชนะผมพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายเพื่อพาตนเองก้าวขึ้นไปสู่อีกระดับและเดินหน้าเก็บโทฟี่แชมป์ร่วมกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งนี้มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ผมต้องหยุดพักผ่อนหลังจากเกมทีมชาติและจะกลับมาตะลุยไปด้วยกันโจชัวเซิร์กซีระบุและในเวลานี้นอกจากได้โยชัวเซิร์กซีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับซึ่งมีรายงานว่าพวกเขาได้ยกระดับความสนใจในตัวของไอแวนโทนี่ด้วยล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มความสนใจและกระตือรือร้นที่พวกเขาจะคว้าตัวไอแวนโทนี่ศูนย์หน้าของเบรนท์ฟอร์ดที่อยากมาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเช่นเดียวกันโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวโยชัวเซิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากโบโลญญามาได้สำเร็จแต่นั่นดูเหมือนจะไม่ได้เป็นการปิดประตูสำหรับโทนี่นะครับศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษที่ยังอยู่ในความสนใจของพวกเขาโดยตามรายงานล่าสุดจากคริสเตียนฟอร์ดผู้สื่อข่าวชื่อดังนะครับได้ออกมารายงานว่าในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการพุ่งเป้าไปหาไอแวนโทนี่หลังจากพวกเขาจัดการเซ็นสัญญากับโยชัวเซิร์กซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีรายงานว่าไอแวนโทนี่ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบแปด ปีก็ปรารถนาที่จะย้ายมาร่วมงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดเช่นเดียวกันและตัวแทนของนักเตะได้แจ้งเรื่องนี้กับต้นสังกัดเบรนท์ฟอร์ดแล้วว่าโทนี่จะย้ายไปร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้า ซึ่งในเวลานี้โทนี่เหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้ว ดังนั้นเชื่อว่าสโมสรจะไม่ขวางทางการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับผู้จัดการทีมโทมัสแฟรงค์นะครับ เพียงแต่พวกเขาคาดหวังที่จะได้ค่าตัวสมน้ำสมเนื้อแต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับ หลังจากที่ไอแวนโทนี่ยืนยันไม่ต่อสัญญานะครับ อาจทำให้ทีมปีศาจแดงสามารถต่อรองค่าตัวนักเตะได้ ซึ่งมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอแลกจำนวน สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้นในการคว้าตัวไอแวนโทนี่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และอาจจะเป็นข้อเสนอที่สำเร็จนะครับ เนื่องจากเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ต้องการเสียนักเตะแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้าเช่นเดียวกันสำหรับไอแวนโทนี่เพิ่งกลับคืนสนามให้กับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงกลางเดือนมกราคมนะครับหรือกลางฤดูกาลที่แล้ว หลังจากนักเตะโดนโทษแบนยาว แปด เดือนนะครับจากการละเมิดกฎของทางพรีเมียร์ลีกแต่นักเตะก็สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ทันเวลาติดทีมชาติอังกฤษลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และเจ้าตัวมีความมุ่งมั่นในการย้ายมาร่วมงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อก้าวไปอีกระดับในการค้าแข้งของเจ้าตัวดูแล้วก็มีใจเหมือนกันนะครับสำหรับไอแวนโทนี่ซึ่งส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าหากทีมปีศาจแดงยื่นข้อเสนอแลกจำนวน สามสิบ ล้านยูโรแล้วสำเร็จก็เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะครับและอาจจะดีเกินราคาก็เป็นได้ ซึ่งบอร์ดบริหารชุดใหม่ของทีมปีศาจแดงก็ดูเหมือนว่าจะแข็งอยู่เหมือนกันนะครับไม่ยอมจ่ายในราคาที่แพงเกินจริงอย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร หากในฤดูกาลหน้าทีมปีศาจแดงจะมีกองหน้าตัวเป้าสามราย ประกอบไปด้วยไอแวนโทนี่ ราสมุสฮอยลุนด์และโจชัวเซิร์กซีแบบนี้จะเหมาะสมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ แฟนผีลืมกันยัง หายหน้าไปนานผีเผยมาลาเซียคัมแบ็กซ้อมแล้ว ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการอัปเดตข่าวดีของไตเรลมาลาเซียนะครับ สามารถลงซ้อมส่วนตัวบนสนามหญ้าได้แล้ว หลังจากนักเตะหายหน้าไปนานถึง สิบสี่ เดือน โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศข่าวดีนะครับว่าไตเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายชาวดัตช์เริ่มกลับมาลงซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนักเตะต้องหายหน้าไปจากทีมนะครับตั้งแต่ผ่าตัดหัวเข่าในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยกองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เป็นนักเตะรายแรกนะครับที่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ดึงมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวจำนวน สิบสี่ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามมาเลเซียโดนอาการบาดเจ็บตามรบกวนตลอดนะครับทำให้เพิ่งมีโอกาสได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ ยี่สิบสอง นัดเท่านั้น ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพั พันยี่สิบสาม โดยหลายเดือนก่อนนะครับมีรายงานว่าเจ้าตัวเลือกที่จะไม่ทำตามคำแนะนำของสโมสรนะครับหลังมีการตัดสินใจว่าจะต้องให้เขาผ่าตัดเป็นรอบสองโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอแพทย์ที่ลอนดอนนะครับแต่ทว่ามาเลเซียเลือกใช้หมอในเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งสโมสรก็ยอมรับการตัดสินใจของนักเตะกันนั้นระหว่างที่มาเลเซียกำลังเรียกความฟิตกลับมาผลการตรวจพบว่ามีรอยร้าวเล็กๆที่บริเวณกระดูกอ่อนใกล้ๆหมอนรองกระดูกโดยเขามีทางเลือกทั้งการพักฟื้นต่อไปหรือการผ่าตัดอีกรอบและสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะผ่านมีดหมออีกครั้งนะครับแต่หนนี้แพทย์ของสโมสรตามไปดูแลการผ่าตัดด้วยแล้วในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดเผยว่ามาเลเซียกลับมาลงซ้อมที่สนามอีกครั้งในสัปดาห์นี้กันนั้นดาวรุ่งวัย ยี่สิบสี่ ปียังซ้อมเต็มสูบไม่ได้นะครับและจะต้องมีแพทย์คอยกำกับดูแลอยู่ตลอดนะครับซึ่งเกมสุดท้ายที่เขาได้ลงสนามต้องย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนปีก่อนโดยนักเตะลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในเกมพบกับโครเอเชียในรายการเนชั่นลีกและในเวลานี้นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้ไปเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และโกปาอเมริกาต่างมาฝึกซ้อมในช่วงปีซีซั่นกันแล้วนะครับทั้งเมสันเมาส์มาคัสแรชฟอร์ด กาเซมิโลและรวมไปถึงเจดอนซานโชนะครับที่ฤดูกาลก่อนถูกส่งไปให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานจะว่าไปแล้วอาการบาดเจ็บของมาเลเซียส่วนหนึ่งก็ต้องโทษนักเตะเองด้วยนะครับเนื่องจากนักเตะเลือกที่จะดื้อรั้นนะครับไปรักษาเองที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่ทำตามทีมแพทย์ที่สโมสรแนะนำทำให้อาการบาดเจ็บลุกลามจนกลายเป็นผอ.โรงพยาบาลคนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาซ้อมได้เต็มที่เมื่อไหร่นะครับและจะสามารถเรียกความฟิตกลับมาช่วยทีมในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ซึ่งส่วนตัวแอดมินไม่อยากคาดหวังเท่าไหร่นะครับกับไตเรลมาลาเซียอยากให้ทีมของเราเสริมแบ็กซ้ายเพิ่มมากกว่าแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรทีมปีศาจแดงของเราควรที่จะเสริมแบ็กซ้ายเพิ่มหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเปิดประตูขายลินเดเลิฟอีริกเซนล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาค่าตัวจากการขายวิกตอร์ลินเดเลิฟกับคริสเตียนอีริกเซนสองนักเตะที่มีบทบาทน้อยในซีซั่นที่ผ่านมาโดยล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อหาสโมสรที่ต้องการและพร้อมจ่ายค่าตัววิกตอร์ลินเดเลิฟกับคริสเตียนอีริกเซนในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้และหลีกเลี่ยงการเสียเปล่าแบบไม่มีค่าตัวตอนสัญญาของนักเตะจะหมดอายุลงกลางปีหน้า โดยวิกตอร์ลินเดเลิฟที่กำลังจะครบอายุ สามสิบ ปีนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม นักเตะเหลือสัญญาปีสุดท้ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับหลังจากที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการใช้เงื่อนไขขยายสัญญาอีก สิบสอง เดือนไปแล้วทำให้สโมสรพิจารณาขายในราคาที่เหมาะสม และในเวลานี้หนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจนั่นก็คือเฟเนบาเช่ของเฮดโค้ชโชเซ่มูรินโญ่ในขณะเดียวกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะรับฟังข้อเสนอถึงคริสเตียนอีริกเซนที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายด้วย หลังจากกองกลางทีมชาติเดนมาร์กวัย สามสิบสอง ปีมีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่น่าผิดหวัง และมีเหตุผลมากพอนะครับที่ทำให้ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักจากเอริกเทนฮากนอกจากลินเดเลิฟกับอีริกเซนแล้วนะครับอารอนวันบิสซาก้าแบ็คขวาก็เป็นอีกคนนะครับที่มีสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า และสโมสรจะพิจารณาขายเช่นเดียวกับเมสันกรีนวูดส่วนเกินที่จะขายในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I got a bottle of Patron and some lights off.